การแสดงชุดที่ สิบเอ็ด พลายบัวเกี้ยวนางตานี ผู้แสดง นายมหัคฆพันธ์สังเสวี รับบทเป็นพลายบัว ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ อาจารย์ภานุวัฒน์เหล่าพิลัย นางสาวปิยพรฤทธิ์ไธสง รับบทเป็นนางตานี ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ อาจารย์สุนิสาโพธิแสนสุข พลายบัวเกี้ยวนางตานี เป็นการแสดงชุดหนึ่งที่ตัดตอนมาจากการแสดงละครขับเสภา เรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนพลายเพชรพลายบัวออกศึก กล่าวถึงพลายบัวบุตรของพระไวยกับนางสิมาลา ได้หลงรักตัวของนางแว่นแก้ว จึงเดินทางไปที่บ้านของนางแว่นแก้ว ในระหว่างทางนั้นได้ผ่านดงกล้วยตานี และได้พบกับภูตผีปีศาจมากมาย แต่พลายบัวสามารถปราบได้หมด เว้นแต่มีนางตานีตนหนึ่ง ได้แปลงกายเป็นหญิงงาม เข้ามายั่วยวนพลายบัว แต่ภายหลังทนเวทมนต์ของพลายบัวไม่ได้ จึงคืนกลับร่างเดิม และเป็นบริวารของพลายบัวต่อมา ขอเชิญรับชมครับ
รูปร้ายกลายกลับ เป็นสาวน้อย แช่มช้อยนวลละออง เอิงเอยผ่องใส งามชมประโลม ละลานใจ แอบต้นกล้วย ใหญ่ แล้วถามหา พ่อหนุ่มน้อยคนนี้เอ่ยอยู่ที่ไหน แต่คนเดียวเดินไป เอ่ยที่ในป่า มีธุระสิ่งใด ไปไหนมา เมตตา บอกความเอ่ยแต่ตามจริง เมื่อ นั้น พลายบัว เอ่ยตรองตรึกเอ่ยให้นึกเพิกริ่ง ตานีมีฤทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์จริง จึงวอนวิ่งด้วยสุนทร วาจา
เจ้า นางตานีทอง เอ่ยน้องแก้ว เป็นคนแล้วพี่จะรัก ให้หนักหนา พี่ขอเชิญ เอ่ยนวลแก้ว เอ่ยแววตา ไปเป็นเพื่อนพี่เอ๋ยา จนวันตาย พี่มุ่งมาหวังว่า จะเชิญน้องเจ้า นางตานีทอง ละอองชาย ไปเป็นเพื่อน เอ่ยคู่ยาก เอ่ยลำบากกายแล้วเจ้า พลายเป่ามน เสน จันทร์
เมื่อ นั้น นางตานีเอ่ยปรีเปรมเอ่ยกระเซม สัน
ต้องมนต์ดลจิต คิดผูกพัน
ก็ได้เวทคืนพลัน ทันเออใด